นี้นะครับก็จะมาพูดคุยในเรื่องภารกิจที่ผมได้ไปทำมา เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ไปทำอะไรครับ เมื่อวานนี้ผมไปกับ คณะนะครับ เครือข่ายสภาสื่อ ออนไลน์ เพื่อความยุติธรรมไทยนะครับ ก็มี ช่อง YouTube หลายช่องด้วยกันนะครับ ที่ไปร่วม กับผมนะครับ ไปทำอะไรครับ ไป ยื่นหนังสือนะครับ ช่วงเช้า ให้กับคณะกรรมาธิการ ศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรครับ ไปยื่น ที่รัฐสภานะครับ ก็มีสส สมหญิงนะครับ บัวบุตรนะครับ ซึ่งเป็นเลขา คณะกรรมาธิการนะครับ แล้วก็มีกรรมาธิการอีกหลายท่านด้วยกันที่มารับหนังสือ จากผมนะครับและคณะ ก็ได้พูดคุยกับสสสมหญิงนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับหนังสือที่ยื่นก็คือว่า กรณีของ หมอปลานะครับผอ.สำนักพุทธศาสนายโสธรในอำเภอ ป่าติ้วนะครับ แล้วก็สื่อมวลชนรวมทั้งทีมงานของหมอปลานะครับ ที่ไปบุก หาหลวงปู่แสงนะครับ เราก็ได้รู้เรื่องราวเหล่านี้กันไปแล้ว มีสื่อออกทุกช่องแล้วนะครับ แล้วก็มันก็เผยแพร่ไปทำให้ วงการพระพุทธศาสนาเสียหายนะครับ ก็ไปยื่นหนังสือให้ท่าน คณะกรรมาธิการนะครับ ก็มีหน้าที่ ที่จะ เรียกนะครับ กลุ่มคนพวกนี้ให้มาชี้แจงให้กับคณะกรรมาธิการได้รู้ถึงเหตุผลที่ไปบุกหาหลวงปู่แสง แล้วก็ไม่ใช่ ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ กรรมาธิการก็จะถามยาวไปเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปบุกวัดไหนกันบ้าง ช่วงบ่ายนะครับ ผมก็ไปยื่นหนังสือให้กับ รัฐมนตรีนะครับ สสอนุชานาคาสายนะครับ ท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่ดูแลสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ก็ไปกรณีเดียวกันนี่ครับ แต่คนละบทบาทหน้าที่นะครับ เพราะว่า ท่านรัฐมนตรีนั้นมีหน้าที่ กำกับดูแลสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และสำนักพระพุทธศาสนาก็มีทุกจังหวัดนะครับ ก็เพื่อที่จะให้ทางสำนักพุทธนั้น จัดการ พระนอกรีตจัดการพระอรัชชี นะครับ โดยที่ไม่ต้อง ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องมายุ่งท่านรัฐมนตรีก็บอกว่า กำลังทำอย่างนั้นอยู่ และกำชับเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้ และทางท่านรัฐมนตรีก็ไม่เห็นด้วยนะครับ กับการที่หมอปลาและคณะไปบุกวัดนู้นวัดนี้ไปเพื่ออะไรและจะได้ประโยชน์อะไร ประโยชน์ข้อที่หนึ่งก็คือ ได้ทำให้ พี่น้องประชาชนทำให้สังคมรู้ว่า พวกเรามีตัวตนครับ อันที่สองก็คือ เขาก็จะรู้ว่าเราทำอะไรเราขยับอะไร ในการที่เราออกมาเล่นเรื่องหมอปลา และคณะ เพื่อจุดประสงค์อะไร สื่อออนไลน์ของเรายังมีหน้าที่ดูแล สังคม ดูแลบ้านเมือง ดูแลพระพุทธศาสนาด้วย นะครับ พวกเราจึงไม่นิ่งนอนใจเลยไป กันเมื่อวานนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่า สภาสื่อออนไลน์เพื่อความยุติธรรมไทยนี้ จะขับเคลื่อนจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร
ท่านใดที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกเครือข่าย สื่อสภาออนไลน์ ก็แจ้งความจำนงไปได้ที่เพจดร.กริช ได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า